ฟิลิปปินส์คนที่สอง ทีมเด็กฟิลิปปินส์แถลงปล่อย ดิอาโน ซบเมืองทอง สโมสรศูนย์พัฒนาฟุตบอลฟิลิปปินส์ หรือ เอ ดี ที แถลงการอย่างเป็นทางการว่าได้ทำการปล่อยตัวมาดิอาโน กองหลังวัย ยี่สิบสาม ปีของทีม ไปอยู่กับเมืองทองในเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับประวัติของกองหลังของดิอัสการจูเนียร์วัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ ผ่านการเล่นในระดับสมัครเล่นกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติฟิลิปปินส์ ยู เอ เอ พี และเคยติดทีมชาติฟิลิปปินส์ ยู ยี่สิบสาม ชุดลุยศึกฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบ ที่ประเทศฟิลิปปินส์เมื่อช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาก่อนจะเทิร์นโปรในระดับฟุตบอลอาชีพกับ เอ ดี ที ในฟิลิปปินส์ฟุตบอลลีกฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของอดีตกุนซือมากประสบการณ์ในไทยลีกอย่างสกอตต์คูเปอร์ โดยดิอาโนจะเป็นนักเตะฟิลิปปินส์รายที่สองที่จะย้ายมาร่วมทัพกับกิเลนผยองในช่วงเลกที่สองนี้ต่อจากคาวีกาโยโซกองหลังเพื่อนร่วมทีมของเจ้าตัวที่บรรลุข้อตกลงย้ายมาร่วมทีมไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งทั้งสองคนจะเดินทางมาประเทศไทยในช่วงก่อนสิ้นปีนี้ และจะเข้าสู่กระบวนการกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการสาธารณสุขก่อนที่จะร่วมฝึกซ้อมกับทีมต่อไป